โรงเรียนบ้านน้ำหมัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ให้บริการในพื้นที่ หมู่ที่สาม ห้า เก้า ตำบลน้ำหมัน เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน มีนางสาวแสงเดือนมีศรี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านน้ำหมัน โรงเรียนบ้านน้ำหมัน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองไทย ห่างไกลสิ่งเสพติด มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สรุปผลการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านน้ำหมัน หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้เล็งเห็นความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยระบุไว้เป็นพันธกิจสำคัญ มีแผนปฏิบัติงาน โครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนตามนโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้มีการขับเคลื่อนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยการทำงานเป็นทีม ทำให้สามารถดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคู่มือการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ประกอบด้วยระเบียบ และแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ภายใต้นวัตกรรม บี เอ็น เอ็ม Care Model เจ็ด ขั้นตอน โดยมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน ประกอบด้วยกรรมการสี่ฝ่าย ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ ทีมนำ ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้างานวิชาการ หัวหน้าครูผู้สอนปฐมวัย หัวหน้างานกิจการนักเรียน หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หัวหน้างานแนะแนว และหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คณะกรรมการประสานงาน ทีมประสาน ประกอบด้วย หัวหน้างานกิจการนักเรียน หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หัวหน้างานส่งเสริมสุขภาพ หัวหน้างานแนะแนว และหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คณะกรรมการดำเนินงาน ทีมทำ ประกอบด้วย ครูประจำชั้นทุกคน คณะกรรมการบริหารจัดการ ประกอบด้วย หัวหน้างานแนะแนว หัวหน้างานกิจการนักเรียน หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยดำเนินงานตามกรอบกระบวนการ ห้า ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูประจำชั้นรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการศึกษาข้อมูลจากการสังเกต สัมภาษณ์ผู้ปกครอง และการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง สอง การคัดกรองนักเรียน จากฐานข้อมูลนักเรียนทั้งระบบ อาทิ ดี เอ็ม ซี ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน แบบคัดกรองผู้เรียน แบบประเมินพฤติกรรม เอส ดี คิว โปรแกรม School Health Hero ระบบวัดแววความสามารถพิเศษ นำผลการวิเคราะห์ไปดำเนินการช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน และส่งต่อ สาม การส่งเสริมนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนครบทุกด้าน อาทิ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สภานักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ชมรม To be Number One โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ชุมนุมตามฐานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การแข่งขันกีฬาภายในและภายนอกสถานศึกษา สี่ การป้องกันและแก้ไขนักเรียน ดำเนินการดังนี้ ด้านการเรียน โครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ห้องสมุดมีชีวิต ด้านสุขภาพและสวัสดิภาพของนักเรียน โครงการอาหารกลางวัน โครงการอาหารเสริมนม โครงการฟันสวยยิ้มใส โครงการส่งเสริมสุขภาพ ตรวจสุขภาพนักเรียน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำหมัน ด้านต้านยาเสพติด ภายใต้โครงการ โรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการลูกเสือต้านยาเสพติด โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมชมรม To be Number One โครงการครูแด ด้านเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริษัทสร้างการดี และสหกรณ์ร้านค้า มอบถุงยังชีพให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน ด้านความปลอดภัย โครงการสถานศึกษาปลอดภัย มีการพัฒนาอาคารสถานที่ ซ่อมบำรุงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ห้า การส่งต่อ การส่งต่อภายใน ด้านการเรียน มีการสอนซ่อมเสริมโดยครูประจำชั้น ด้านเศรษฐกิจ จัดหาทุนการศึกษา ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน การส่งต่อภายนอก โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้มีมาตรการเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ภายใต้มาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัย มีการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ เอส ซี Operator เจ้าหน้าที่ เอส ซี Action มีหน้าที่เสริมสร้างความปลอดภัย จัดให้มีรูปแบบหรือกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข และได้รับการป้องกัน คุ้มครองความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ จัดให้มีกิจกรรมเสริมสร้างทักษะ ให้นักเรียนมีความสามารถในการดูแลตนเอง จากภัยอันตรายต่างๆ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่สังคมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การบูรณาการทักษะชีวิต ในกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนมีการบูรณาการทักษะชีวิต ในกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณะครูจัดกิจกรรม โครงการที่เสริมสร้างทักษะชีวิต โดยกำหนดจุดเน้น พัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม ให้ได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต มีครูจากวิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์มาสอนทักษะอาชีพ ในรายวิชาเสริม วิชาชีพแกนมัธยม มีวิชาธรรมศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยมีพระอาจารย์จากวัดน้ำหมัน เข้ามาสอนธรรมะทุกวันอังคาร การเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองความปลอดภัย โดยความร่วมมือกับชุมชน นักเรียนทุกคนได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองความปลอดภัย โดยความร่วมมือกับชุมชน มีการประชุมผู้ปกครอง สร้างข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับครูที่ปรึกษา ครูที่ปรึกษาติดตามผู้เรียนถึงที่บ้าน เพื่อทราบปัญหา และมีการนำกลับมา พี แอล ซี ในกลุ่มคณะครู ประสานกับผู้ปกครองดำเนินการแก้ไขปัญหากันอย่างต่อเนื่อง สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำหมัน มีภาคีเครือข่ายที่ร่วมดำเนินกิจกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง สอง กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนน้ำหมันหาดล้า สาม กลุ่มผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมัน ห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำหมัน และอสม หก สถานีตำรวจภูธรน้ำหมัน เจ็ด โรงพยาบาลท่าปลา แปด ฝ่ายปกครองอำเภอท่าปลา เก้า วิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์ สิบ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ สิบเอ็ด คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ สี่ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นางธัญรัตน์สอนสาและนายชรินทร์เกิดพุ่ม ได้เข้ารับการอบรม การพัฒนาทักษะการใช้งานระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา มอ Safety Center ตามโครงการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพความปลอดภัยในสถานศึกษา และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นางสาววิรัตตาแช่มช้อย เข้าร่วมกิจกรรมแนะแนว การศึกษาต่อ และการแนะแนวอาชีพ เพื่อการมีงานทำสำหรับนักเรียนที่กำลังจะจบชั้นการศึกษาภาคบังคับ ม สาม นางสาววิรัตตาแช่มช้อย เข้าร่วมอบรมกิจกรรม สร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพ ตามโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน บทบาทครูแนะแนว และการใช้จิตวิทยาในการแนะแนวสำหรับเด็ก เจน แซด นายชรินทร์เกิดพุ่ม ได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย นายปุญญวีตรีขำ เข้าร่วมอบรมและประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการสร้างความเข้มแข็งของศูนย์แนะแนว ประจำเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวมุกทรินนันชม เข้าร่วมอบรม ส่งเสริมศักยภาพครูประจำชั้น เพื่อเป็นนักจิตวิทยาประจำสถานศึกษา นายปุญญวีตรีขำ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นายฉลองวงมุ้ย เข้าร่วมอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพ ครูโรงเรียนเรียนรวม ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กพิเศษเรียนรวมในจังหวัดอุตรดิตถ์ นางสาวสุทธิมาชัยหาน เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพครูผู้สอนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ นางสาวสุทธิมาชัยหาน เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างความเข้มแข็ง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการนิเทศติดตาม และให้ขวัญกำลังใจ แก่คณะครูอย่างสม่ำเสมอ ในงานระบบการดูแลช่วยเหลือ และความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งจากผู้อำนวยการโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง รวมถึงหน่วยงานภายนอกที่เข้ามานิเทศติดตาม การเสริมสร้างความปลอดภัย การคุ้มครองนักเรียน ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านน้ำหมัน สามารถดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่ส่งผลให้ผู้เรียน เกิดการพัฒนาทักษะชีวิต สำเร็จการศึกษา และมีการติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย รู้เท่าทันภัยต่างๆ สามารถแก้ปัญหาได้ คิดเป็น ทำเป็น งานสำเร็จ ผ่านกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองเพื่อให้เกิดทักษะ ความสำเร็จจากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับ ดังนี้ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรม การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศ และการคาดคะเน และการสะกดรอย ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภท นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันคณิตศาสตร์ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎี หรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การประกวดโครงงานคุณธรรม ป สี่ ถึง ป หก โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับการยอมรับดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สอง โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับพื้นฐาน สาม โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ผ่านเกณฑ์การประเมินผลตามหลักเกณฑ์การคัดเลือก โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ปีที่สอง ห้า โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สาม ดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรม นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริต กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน การประกวดแข่งขัน กิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ด โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนการประเมินอยู่ในระดับ เอ เอ Excellence แปด โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้จบโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน แด ประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง ภายใต้นวัตกรรม บี เอ็น เอ็ม Care Model ทำให้โรงเรียนบ้านน้ำหมัน จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานการศึกษา นักเรียนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ถูกวิธี และทันเวลา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ สถานศึกษาปลอดภัย สนองความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน นักเรียนมีความสุข รักครู และรักโรงเรียน จากสรุปผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำหมัน และภาพความสำเร็จที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านน้ำหมัน พร้อมที่จะดูแล พัฒนา ส่งเสริม และสนับสนุนนักเรียน ให้มีพัฒนาการตามวัย มีความรู้ คู่คุณธรรม มีทักษะชีวิต ทักษะพื้นฐานอาชีพที่ดี ทำให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข และมีทักษะชีวิต